สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิชาภาษาไทยกับคุณครูณัชฎา ทองช่างเหล็กนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำภาษาต่างประเทศนะคะคำภาษาต่างประเทศ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เนื้อหาเราต้องมาเรียนรู้จุดประสงค์ก่อนว่า เมื่อเราเรียนไปแล้วเราจะได้อะไรบ้างนะคะ นักเรียนอ่านเขียนคำภาษาต่างประเทศได้ถูกต้อง นักเรียนบอกสาเหตุของการนำภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ในประเทศไทยได้ นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อภาษาต่างประเทศนะคะ สาเหตุที่ภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ในประเทศไทยนะคะ ข้อที่ 1 ก็คืออาณาเขตใกล้กันทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนภาษา ก็คือหมายถึงคนที่อยู่ใกล้กันประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันเนี่ยพูดเราได้ยินทุกวันเราฟังทุกวันก็ย่อมได้รับภาษาของเขามาบ้างนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือด้านการค้าและการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการค้าหรือการติดต่อก็จะต้องใช้ภาษาในการสื่อสารนะคะ ข้อที่ 3 การรับศาสนาและวัฒนธรรม ตรงนี้ก็คือ <coughs> ศาสนาทุกศาสนานะคะ และวัฒนธรรมที่เรารับเข้ามา เราก็ต้องเรียนรู้ภาษาเหล่านั้นนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือด้านการศึกษานะคะ ด้านการศึกษาการเรียนในต่างแดนหรือว่าต่างประเทศนั่นเองนะคะ นักเรียนไปเรียนต่างประเทศ นักเรียนก็ได้ศึกษาภาษาต่างประเทศนั้นกลับมาด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ก็คือด้านเทคโนโลยีการรับความเจริญเข้ามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทางไหนนะคะ ไม่ว่าทางคอมพิวเตอร์ ทางไหนก็ตามนะคะ แม้แต่ว่าทางโทรศัพท์ที่นักเรียนได้ใช้อยู่นะคะ บางครั้งนักเรียนเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร อ่านไม่ออกไม่รู้ความหมายนะคะ แต่นักเรียนก็จำนะคะจำแล้วก็นำมาใช้ได้นะคะ นี่เป็นความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะคะ ต่อไปหลักในการเขียนคำภาษาต่างประเทศนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือใช้ตามคำเดิมที่ยืมมา เช่น ฟุตบอล เม็ด คุกกี้ เค้ก ไอศกรีม ช็อกโกแลต พิซซ่า เป็นต้น คำว่าเป็นต้นนี้ไม่ใช่เป็นภาษาต่างประเทศ แต่บอกให้รู้ว่ายังมีคำอื่นอีกหลายคำนะคะ ไม่ใช่หมดแค่นี้นะคะ ต่อไปเปลี่ยนตัวสะกดนะคะ เปลี่ยนตัวสะกดให้ผิดไปจากเดิม เพื่อให้ออกเสียงได้สะดวก เช่นคำว่าเผอิญลอลิงสะกดเป็นภาษาเขมร เราก็นำมาเขียนเป็นภาษาไทยว่าเผอิญที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้นะคะ มาดูข้อที่ 3 เปลี่ยนรูปและเสียงให้ผิดไปจากเดิม เพื่อให้เหมาะสมกับการออกเสียงภาษาไทย เช่น ห่วงโลเป็นภาษาจีนเราพูดยากนะคะพูดยากก็นำมาเปลี่ยนเป็น อังโลนะคะอังโลหรือว่าเตานั่นเองนะคะ ตัวอย่างคำและการอ่านออกเสียงคำภาษาต่างประเทศนะคะ เช่นคำว่าฟุตบอลฟุตบอลนี่ไม่ใช่ภาษาไทยนะคะเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศนะคะ เราภาษาไทยเรามาใช้ก็คือเรียกง่ายฟังง่ายก็คือฟุตบอลไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้ว ไอศกรีมก็พูดง่ายและฟังง่ายก็คือไอศกรีมนะคะ นี่คือการอ่านนะคะต่อไปมาถึงการบ้านอีกแล้วค่ะนักเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่9นะคะภาษาพาทีเล่มไหนเอ่ย ภาษาพาทีเล่มนี้นะลูกภาษาพาทีเล่มนี้นะคะ ให้ลูกอ่านบทที่9นะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหนังสือทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มนี้นะคะ หน้าที่89กับหน้า90 สองหน้า นะคะ ทำหน้า89กับหน้า90นะคะในภาคเรียนนี้คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในเล่มนี้หมดเลยนะคะไม่มีลงสมุดแล้วเพราะเทอมที่1เราลงสมุดแล้วเราเขียนแล้วนะคะเทอมที่2ให้ลงในเล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนตั้งใจเขียน ให้ลายมือสวยๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ